ครับเดี๋ยวผมสอนวิธีการโหลด เจ จี เอ กันเลยเลยเลย
หมายเลขสิบเอ็ด
เลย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 
สองผู้รักษาประตูครับ
เลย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 
แมค โยเยฟหมายเลขยี่สิบ
เอ้ยเดี๋ยว
ตูซุนอฟครับและหมายเลขยี่สิบสาม
เอ้ยเดี๋ยวขออ่านหน่อยเดี๋ยว
โย
โค้ชของอุซเบกิสถานก็คือรัชชานเคดารอฟนะครับ
ไอ้อ่านไม่ออก
หมายเลขสิบอีกคือชิมุรอฟ
เดี๋ยวแล้ว โอ้โหโอเคครับ ก็มาดูกันเลย
เราไม่บุกบ้างแล้วนะครับครึ่งหลัง
สเปรย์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 เอา
ที่ บ้านเรานะครับเกมอุ่นเครื่องเมื่อไม่นานมานี้ไทยแพ้ไปศูนย์ประตูต่อสอง
อีอีอี อีเมลอ่ะ
เอาครับ
อีเมลขอให้ใส่
แรงเกินไปครับ
ใส่ไปแล้วทุยยังไม่ใส่ ละ เดี๋ยวส่งลิงก์ด้านล่างให้ดูกันนะ
หลังส่งขึ้นมาไม่
นี่ ชื่อมันก็มี
ได้เอาครับ
ตามนี้แหละ
ไม่ล้ำ
ตามนี้ด้วย ต้องตามนี้ด้วยนะ
ลึกไปหน่อยครับ
ต้องตามนี้ด้วยนะครับ
เปิดของสันติภาพ
ฮัลโหลดิ เอ้ย
ขึ้นมาได้ดีแล้วนะครับ เปิดลูกนี้ลึกเกินไป
นัดที่ทีมไทยชนะเยเมนก็ไม่
กดเข้าไปเลยครับ
สวัสดีครับจันทอง
เรากดให้เขาถูกใจครับ yes yeah ลงแล้วลงแล้วลง
ลำยาวขึ้นไปทางซ้าย
ลงลงเจจี
ข้ามไปนะครับ
เอ ครับนี่
อุซเบกิสถาน
ให้ดูเต็ม ปึ๊บ
สิบสี่วรวุฒิ
อ่า
เล่นครับจาก
ปรังปรังปรัง แมงแมงถุยเป็นบ้าอะไรเนี่ย
ส่วนการเจอกันใน รายการนี้นะครับฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน
เอฟเฟกต์
สิบเก้าปีทีมไทยเคยเจอกับอุซเบกิสถานสองครั้งครับ
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์โอ้ โห
ปี สองพันสองที่ดาร์กานะครับไทยแพ้ศูนย์ประตูต่อสี่ปี สองพันแปด ที่ซาอุดิอาระเบียครับ
สเปรย์ สเปรย์สเปรย์สเปรย์
ไทยก็แพ้อีกศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับอุซเบกิสถานเจอกันครั้งที่สามครับในฟุตบอลรายการนี้
ให้กดอันนี้นะครับอย่าไปกดอันนี้นะครับออกนะครับถ้าคนอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกครับกดตัวนี้ครับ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 กดตัวนี้ผ่านโอเค
สลับว่าเรายังไม่มีโอกาส
เพื่อการเสียเวลาครับรีบโหลดเลยครับ อย่าทิ้ง
ย้อนมาให้
คอมเมนต์มาด้วย
เล่นเร็วสุพรเปิดเข้าไปครับ
รออะไรนานขนาดอู้ต้องได้รออีกวะเนี่ยรออี
ไม่ตรงเพื่อนนะครับ
ก พิซซ่า นี่ครับพิซซ่าสั่งได้เลยทุย เป็นบ้าอะไรวะเนี่ย รอต้อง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 รอ ต้องรอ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 ทุย อืม รอนานไหมเนี่ย ว้าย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  ผมว่าไม่รอนานแล้วครับรอแป๊บเดียว แน่ได้แล้ว ได้ ได้กี่เปอร์เซ็นต์ไหม โอ้ได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วใช่โยใช่ โยใช่โยอืม โอ้โหเลี้ยงโอ้โหโอ้โหเก่งมากเลยค่ะ ต่อมาต่อ รอดูกัน ขยับโต๊ะเนี่ย
ย้อนกลับมา ประสิทธิ์นะครับประสิทธิ์ ทะลุขึ้นไปทางขวา
เริ่มสังเกตครับกำลังเริ่มขึ้นแล้ว นี่ครับหน้าตาจะให้ดูชัดๆชัดตรงไหนวะเนี่ย ตาจะให้ดูชัดๆครับหน้าตา ดูชัดๆชัดเจ๋วไหมทุยชัดเจนก็พอละ นี่ครับ เห็นไหมครับมันจะชัดขึ้นชัดขึ้นนะโอ้โหนี่แหละ นี่ นี่ เอ้าทำไมไม่ชัดโอเคชัดแล้ว เฮ้ยใครต่อเฟซมา อะไรเนี่ย กูไม่เล่นหรอก นี่ครับเฟซผม ใครมายืนเก๊กท่ารอเนี่ยนี่ครับ เข้ามาได้แล้ว ถูกใจด้วยนะครับ มาต่อเลยครับเมื่อกี้แม่เรียกนิดหน่อยเฮ้ย เห็นไหมครับเริ่มสังเกตว่ามันจะเร็วขึ้นครับ นี่ครับคือของ ไม่มีอะไรมา รังรัง ลูก อืม ดูครับดูให้เต็มตาว่ามันถึงไหนแล้วดูครับ โอ้ตอนนี้กำลังมามาแล้ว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 โอ้โหโอ้โหเต็ม พิซซ่าบวกถาดเลยครับโอ้โห เล่นเหี้ยอะไรนะ จุ๊บอ่านด้านนี้มา คนจะได้เห็นนะนี่เห็นบ้าเลย
หมายเลขยี่สิบสามอุซเบย์ครับกิโยซอฟ
ชัดเจนแล้ว
เฟซบุ๊ก
อุซเบกิสถานเคยไป
เฟซบุ๊ก
รอบสุดท้ายนะครับ
เฟซบุ๊กโอเย
ในรุ่น
โอเยเฟซบุ๊กโอเยโอเยเฟซบุ๊กโอเย
ปีเนี่ย ปีสองพันสอง สองพันแปด
โอเย
สิบสองครับ
จี ที เอ โอ้โหโอ้ไกลลูกเต็มเลยครับเรียบร้อยครับมาเรามานั่งกันต่อเลย เอ้า คอยอะไรฟะโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กล้าครองบอล
กดตัวนี้นะครับอย่ากดตัวนี้เด็ดขาดครับอย่ากดเหมือนกันนะกดตัวนี้
ห่างไปหน่อยครับ
แน่ กดผิดใช่ไหม
สิบห้านาที
หรือว่ามันให้รอนะครับ
ไทยตามหลังอุซเบกิสถานศูนย์ต่อหนึ่ง
เนี่ย หรือว่ามันให้รอนี่วะ เคยโหลดครับเจสอนนี่สิ แย่ ง่ายมากครับ
ประเทศในอาเซียนอย่างเมียนมาก็ไปแล้วนะครับเป็นตัวแทนเอเชียครับขึ้นมาใจทะลุช่องแต่ว่าสกัดเอาไว้ได้แล้วข้างหน้ามี แม่ ยิงโชค อยู่ทางซ้ายนะครับ
โอเค
เกียรตินบ
จีที เอ
ยืนค้ำอยู่ข้างหน้า
พิมพ์เข้าไปเลยครับ จี ที เอ โอเคไหมโอเค
โดนกระแทกนิดนึง
โอเคเนาะโอเคบ้าเลยแย่
เราได้ฟาวล์
โอเค
ใบเหลืองเอาแล้วครับเขาจะเล่นยากขึ้น คนฟาวล์ของอุซเบกิสถานก็คืออับดุลลาเยฟ
ปัดปัดปาปัดปัดปัดปาปัดปัดปัดปา
ใบเหลืองใบแรกเลยนะครับของเกมนี้
ซ้ายนะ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 ซ้าย
ขาไปแล้วนะครับก็อับดุลลาเยฟ ดึงครับอ่าตัดเกมครับโดนใบเหลืองแม้ว่าจะฟาวล์ครั้งแรกก็ตาม
ฟาวล์
ซ้ายนะซ้ายนะซ้ายนะซ้ายโอ้ยน้ำตากดตัวนี้
สาม ศูนย์นาที
นั่นแหละกดเข้าไปเลยครับ
คนจากรุ่นพี่ครับ
นี่ให้ดูอีกครั้งให้ดู
คนนี้ก็คือ
ทำตาครับกดตัวนี้ครับกดเข้าไปเลยนะครับกดไว้มือบัง
เวียนสี่
ไว้ เมียว อุ้ยผิดด้านโอเคโอเคไหมโอเคนะครับโอเคโอเค
ผมด้วยนะครับ
โอเคมากเฮ้ย
ใน
มือบัง
จังหวัด
นี่ครับกดเข้าไป
เรียกว่ากล่าวครับ
ฮึบแน่โหลดเร็วมาก
ผู้สินอับดุลรามานอับดู
ห้องตัดริบบิ้นเลยไงเร็วชิบหาย
สองคนครับ
มันกูกดแล้วไม่ใช่หรอ
พัก
โอเครอครับรอ
นะครับ
เอ้า what's
อาทวิตเปิดมาไม่ผ่าน
what's up what มาก
สวนขึ้นไปแต่ว่า
what the
รับทั้งหมดเลยนะครับอุซเบกิสถาน
เนี่ย
อุซเบกิสถานฟาวล์หกเราฟาวล์สาม เปิดยาวขึ้นไปครับรับตะข่าย
อาสิเป็นยา ควายแล้วครับ อันนี้ไม่สอนโหลดแล้วครับ เฮ้ยไม่ได้ครับไม่สอนโหลดแล้ว พีเตอร์พอแล้วครับ โอเค บาย